ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Luigi Mansion 3 เป็นเกมใน Nintendo Switch นะคะ ออกในปี 2019 นะ วันนี้เราก็จะไปตะลุยพร้อมๆกันเลย ในคฤหาสน์ผีสิง ไป Story นะ เราก็เริ่มไปเลย New Game เริ่มเลย โอ้ ทิวทัศน์ที่สวยงาม มีรถบัสกำลังวิ่งไปตามทาง อุ้ยมีป้ายคฤหาสน์ใช่ไหม แล้วก็มีเหตุขับรถ น้องมองทางได้ยังไงอ่ะ เอ้า รถโคลงเคลง นี่ไง Luigi กำลังตื่นนอนเลย เอ้า น้องหมา
Huh? Oh.
น่ารักจังเลย
Huh?
อันนี้กระดาษอะไรอ่ะ
Ah. Yeah. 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 Oh.
โอ้ น่ารักจัง เกาพุงเกาพุง
Oh. Eh?
โอ้ ดูอะไรกัน ขอดูด้วยสิ ว้าว คฤหาสน์ สีทองสุดหรูหรา
Oh yeah. Yep. Ha ha. Here we go.
ทุกคนถึงกันแล้ว
Yeah.
ขนของมากันเลย
Oh yeah. Let's go. Ha ha. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Oh, yeah. <laughs> Come on. Oh. Wow. Zowie.
โอ้ เปิดประตูมา พับกบพบกับ
<laughs> Oh yeah! <laughs>
ว้าว ข้างในยิ่งหรูเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็มีรูปของเราประดับด้วย ดีใจจังเลยที่ได้มาพักที่เนี่ย ตอนนี้เราเดินได้แล้วนะ คุยกับ Mario หน่อยดีกว่า
Yum. <laughs>
กินอะไร แบ่งด้วยสิ
Doggy.
แล้วก็ไปคุยกับ เจ้าหญิงพีชดีไหม พีชบอกว่า อุ๊ย โรงแรมนี้ใหญ่จังเลย Luigi ตกแต่งแบบหรูหราหรูหราด้วยอ่ะ ดีนะที่เราได้เชิญมาที่เนี่ย เราถูกเชิญมาที่นี่ ดีจังเลย อันนี้อะไร คุยกัน โทษบอกว่า เจ้าหญิงพีช คงไม่ได้ลืมอะไรหรอกนะ Luigi เป็นไงบ้าง อ้าว ล่วงหมดเลย อ้าว ไม่นะ คนนั้นใครอ่ะ คุยได้ปะ พนักงานโรงแรมบอกว่า ดูเหมือนคุณยังไม่ได้เช็คอินนะ ไปเช็คอินก่อน โอ้ เฝ้าโรงแรมไว้ ปิดทางหมดเลย อันนี้อะไรคะ ตามสบายเลยนะ อยากกินอะไรหรือเปล่าล่ะ ป้ายนี้ล่ะ อ่านได้ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Last Resort รีสอร์ทที่จะทำให้คุณ มีความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะ โอเค งั้นเราเช็คอินแล้วนะ เราไม่อยากรอละ ติ๊งตอง ยินดีต้อนรับ คุณแขกผู้มีเกียรติเข้าสู่ The Last Resort พร้อมที่จะเช็คอินหรือยังครับ โอเคครับ
Thank you.
ว้าว ใครเนี่ย
Suma Tevitara.
ยินดีต้อนรับนะคะ
Ka ni isnua.
ฉันชื่อเฮเลน และฉันก็เป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่
Nanosan Rashu.
ฉันยินดีเหลือเกินที่จะได้ต้อนรับพวกคุณ
Nansum
คุณน่าจะเหนื่อยนะ
Tiflo.
ตามมาเถอะ ฉันจะพาไปที่ห้อง
Show Dunes.
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางนะ เดี๋ยวพนักงานอ่ะจะพาไป
Oh.
ส่งที่ห้องของคุณเอง
Huh?
Lu Yona.
คุณเป็นแขกคนพิเศษเลยนะ
Nosa
ฉันน่ะเตรียมของไว้ให้คุณเยอะแยะเลยล่ะ
Kusa. Mabel Rudy.
ไปกันเลยเป้า
Ah.
Let's go. Hi. Whoop.
ไปกันเถอะทุกคน
Ah.
เข้าไปพักผ่อนกันก่อน
Oh.
Oh, yeah. Ah. Hi.
โอ้
Salalu.
Mario Luigi และพีช ห้องของคุณอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
Mambu.
เราได้จัดเตรียมห้องสำหรับโทสด้วยนะ
Baru. Fafa.
เราหวังว่าคุณจะมีความสุขในการมาพักที่นี่
Thanks.
<laughs>
Ah.
บ๊ายบาย
Bye bye. Okay.
บ๊ายบายค่ะ
Bye. Night night. Night night. Oh.
เอาน้องหมาทะลุได้เลย ทีนี้ก็ได้สำรวจห้องแล้วสินะ โอ้มีห้องน้ำด้วย สุดยอดไปเลย แล้วก็มี
Happy.
อ่างอาบน้ำ
Ah, Porcupine.
เดี๋ยวเราเล่นกับหมาก่อนนะ มีลูกโป่งจัดเตรียมไว้อย่างหรูหราเพื่อเราเลย วาย อะไรเนี่ย เกือบจะตกใจนะ นี่อะไร ลิ้นชักไม่มีอะไรนะ ไหนลองเดินออกไปสิ ได้ไหม ไม่ได้ แล้วที่เตียงล่ะ วุ๊ฟ จะนอนพักหรือยังคะ เอาเลย นอนพัก
Ah. Uh-huh.
แล้ว Luigi ก็เปิดกระเป๋าเดินทางนะ
Yeah.
มีไฟฉาย
Nice.
แล้วก็หนังสือเอาไว้อ่าน
<laughs>
อ้าว เปิดหนังสือแล้วหลับเลย ยังไม่ทันอ่านเลย เสียงร้องของเจ้าหญิงพีช
Hello?
อุ้ยทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวอย่างเงี้ย เดินสำรวจก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรหรอก ไปหาเจ้าหญิงกันเถอะ
Oh. Eh?
เป็นห่วงอ่ะ จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
Ah! Oh.
อ้าว ทำไมโรงแรมที่ใหม่ใหม่มันถึงกลายเป็นเก่าทรุดโทรมอย่างเงี้ย นี่กระเป๋าของ Mario แต่ว่าเสียงร้องมาจากห้องเจ้าหญิงพีชใช่ไหม อันนี้ใช่เปล่า
Oh. Oh.
ทำไมไม่มีใครอยู่ในห้องเลย พีช พีชหายไปไหน เจ้าหญิงพีชคะ อยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่อยู่ฮะ งั้นไปดูในห้องของ Mario ก่อน
Hello.
Mario
Mario.
Mario อยู่หรือเปล่า ไม่มี มีแต่เหรียญทอง อยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า ไม่อยู่ หายไปไหนกันหมดอ่ะ มีแต่ห้องที่กระจัดกระจาย อ้าว เจอกับอะไรเนี่ย มีคนขึ้นลิฟต์มา เฮ้ย เราก็กลัวแต่เราก็ต้องไป คุณคนนั้น ที่เป็นเจ้าของโรงแรมนี่ อ๋อ
Alpha.
ทำไมลอยได้อ่ะ
Durane.
ดูเหมือนเราจะเจอกับใครนะ
Green Harula.
ห้องอ่ะดีอย่างที่คาดหวังไหมล่ะ แล้วก็เสียงกรีดร้องด้วย
Ocean.
อ้อ
Panan Grun.
ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าฉันน่ะต้องการให้พวกเธอน่ะ ตอบรับคำเชิญที่จะมาพักที่โรงแรมเนี่ย
Mushroom. Hush.
ทำไมน่ะเหรอ
Sa
เพราะว่ามีบางคน
Set one.
ที่อยากจะเชิญพวกแกมาที่นี่ยังไงล่ะ
Usasho.
ฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาเลยนะ แล้วก็ อยากจะแนะนำเขาให้เธอ
Luigi.
รู้จัก ใช่แล้ว Luigi
Ah.
ฉันหวังว่าเธอ จะพร้อม มันคือคิงบู เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ Luigi ฉันเองคิงบู จำได้เปล่า ที่แกขังฉัน แต่ว่าฉันน่ะออกมาได้แล้ว แล้วก็เจ้าของโรงแรมอ่ะ ก็เจอฉัน แล้วก็ช่วยฉันเอาไว้ โชคดีไหมล่ะ ฮะ ยังไงก็ตาม ฉันจะโชว์ ให้แกเห็นว่ามันใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะ หมายความว่ายังไงหรอ การแก้แค้นน่ะ ดีใจนะที่ถาม ฉันระวังกับดัก แกกับทุกคน ที่จะมาพักผ่อนที่นี่ยังไงล่ะ อ๋อ Luigi มันเป็นการรวมตัวของครอบครัวใช่ไหมล่ะ ทุกคน กลายเป็นรูปภาพ ฮ่าฮ่าฮ่า และแกก็กำลังจะเข้าไปอยู่ในรูปภาพนั้นเหมือนกัน มามะ เดี๋ยวจะทำให้แก มาอยู่ในรูปภาพแล้วก็มีหน้าตา น่าเกลียดน่ากลัวเอง ว้า หนี มา อย่าล้มนะ ต้องโดนแล้วล่ะ Luigi ว้า ขอนำเสนอ Luigi Mansion3 แมนชั่นสยองขวัญ อ๋อ
Oh, huh? What?
ว่าไงน้องหมา ขอบคุณนะที่ปลุก
Oh, <laughs> ah, good puppy. Oh, okay. Yeah.
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
Huh? Hmm?
อืม เออ ตกใจหมด ไปทางนู้นเหรอ เราตามน้องหมาไปดีกว่า
Huh? Huh?
มีอะไรอยู่ในนี้เหรอ
What?
น้องหมาไปทางนู้นอ่ะ เราต้องไปทางนู้น
Oh, maybe. Uh-oh.
อุ้ย มีหนูด้วย
Huh?
อันนี้อะไรอ่ะ
Huh? Hmm. Wow. Oh, huh?
อย่ามาแบบกระทันหันอย่างนี้สิ
Huh?
ตกใจหมด
Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Oh. Oh, ho, ho, ho.
โอ้ยนี่มันเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า
Oh, yeah. Ha ha. Mm-hmm. Yeah.
แทนแทนแทน
Eh? Huh? Hmm.
ทำอะไรอ่ะ ให้ชาร์จแล้วก็ปล่อย โอเค
Oh, yeah.
ให้กด ดูด
Whoa, yeah.
กด ผลัก
Well, oh, yeah.
กด พร้อมกัน
Whoa. Oh, yeah. Oh, yeah. Ha.
โอเค เข้าใจแล้ว
Eh?
น้องหมาไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน มันน่ากลัว
Oh, whoa.
อุ้ย อันนี้นี่คือ โอ้ย ดูดเข้ามาหมดเลยเหรอ เอา ดูดเงิน อุ้ย หนูนี่ทำอะไรได้ไหมเนี่ย อุ้ย ช็อตมันได้ มันกัดเราได้ด้วยอะเลือดหายไปเลยอะ เอา ดูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ดูดแล้วก็ดึง ทำไงอะ อันนั้นอะสีเขียวๆเอาไว้ทำอะไรอะ ว้าว อันนี้อะไรอ่ะเพชรเหรอ เพชรสี่เหลี่ยม บัม บัมให้หมด ดูดหนูดีกว่า อุ๊ยมีหัวใจด้วยเก็บเร็ว ดูดตัง ดูดให้หมด อุ๊ยนี่คือทางออกใช่ไหม กดเลยกดเลย เอา เปิดไม่ได้ ไหนลองกดอีกทีดิ ก็ยังออกไม่ได้เหมือนเดิม นี่อะไรอ่ะ ทำยังไงอ่ะ นี่ไง เอา ดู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  ห้องนี้มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปห้องเมื่อกี้ ที่เราออกมาจากห้องซักผ้า เงินเงิน อุ้ยเงิน ดูดเอ้ยอันนี้มันหมุนได้เหรอ เย้ อีกทางอ่ะ หมุนแล้วไม่มีอะไร อุ้ย เงิน เงินทั้งนั้นเลย เก็บให้หมด พอเราบั๊มก้นอ่ะ เงินที่ซ่อนอยู่อ่ะมันก็จะขึ้นมานะทุกคน เฮ้ย ถังดับเพลิง ปล่อยเงินออกมาเต็มเลย ไปต่อกันดีกว่า
Wow. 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 Wow.
โอ้ไปนู่นเลย อุ้ยภาพนี่มันสั่นได้อะ แต่มันไม่มีอะไรอะ ดูดแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วนี่ล่ะ อุ้ยนี่มันต้นเงิน ดูด อันนี้อะไรอะ ต้องชาร์จไฟใช่ไหม แปะ เปิดประตูได้
Oh, yes.
โอ้ yes ไปกัน โอ้ย ตัวอะไร ว้าว เงิน ดูดเงิน ดูด โดดมันจริงๆ บัม โอ้ย ตามเก็บไม่ทัน อะไรอ่ะ อุ๊ย มีห้องลับ โอ้ ก้อนทอง ก้อนทอง ตรงเนี้ย
Wow. Whoa.
ขึ้นบันไดไป
Wow.
อุ้ย ฝั่งนี้ก็มีเงิน ฝุ่นเยอะเลย อุ้ย ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมีเพชรสีเหลือง เราไปยังไงอ่ะ สงสัยยังไปไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไป โอ้ นี่อะไร ชั้นหนึ่ง ใช่เปล่า โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ Luigi ตอนที่2 อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ชแวบสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ติดตาม จะดูเฉยๆก็ไม่เป็นไร หรือจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เอาไว้จะไปเล่นเกมไหนเดี๋ยวก็มาดูกัน บ๊ายบาย